กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับเสาร์วันที่ 20 มิถุนายน 2567 พ้อกันอยู่ตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบียดเข้ามาหลายซื้อควาย ติดสีตีเบอร์ไว้แล้วนะครับ ควายหลายครับ ควายหลายคนก็เขามาซื้อหลาย เอาควายมาขายหลายนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับอ้วนๆแม่ลูกนะครับช่วงนี้ขายดี ครับช่วงนี้ขายดีเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ได้ครับเด้อ ครับ มาบ่ถูกก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ ช่องฟาร์มมงคลชัย นะผมสิบอกเส้นทางให้นะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่ง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เข้าวันพุธแลงวันพุธเข้ามาโลดครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคาควายกันนะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกผู้ลูกไผเนาะครับนี่ ลูกพ่อใดนี่
โอ้ยจักนะครับ
ควายตัวผู้ควายลูกตัวผู้ <coughs> ลูกผู้ แม่โอ้แม่เขายาวปังสร้างดีดีแม่สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่ ฮะ140แม่ท้องว่างติคือท้องไป
บ่แม่นเซิงหรอบ่
แม่ทับแล้วล่ะเพิ่นว่า
มันก็มีควาย
อักษร XS
แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
อักษร NH
57,000
ตาลูกเท่าไหร่
อักษร BN
ตัวลูก
ลำเลียงควายขึ้นรถนะครับ
17,000 ครับแม่มัน40,000
แม่40,000นะครับ แม่สูง 140 บวกอยู่ดอก
ลำเลียงควายขึ้นรถนะครับ XS
แม่สูง 140บวกอยู่ดอกแม่ลูก 47,000 บาท
NH BN
เอาแม่ลูกเท่าไหร่ก่อน
57,000
57,000นะแม่ลูก57,000หน้าเขาเปิดดีควายสิลูกใดนอติดแม่นี่
ห้อยกรอบห้อยกรอบน้องเป๊ก
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่3นี่ล่ะติดแม่แต่ว่าแม่อาจสิท้องแล้วล่ะเราว่า
มารับตัง รับตังครับ คุณพ่อเฟื่องนะครับ
แม่ลูก57,000เนาะเอาขอ
ห้อยกรอบห้อยกรอบ
เบอร์โทรหนะครับ
098
ได้ยินไหมครับห้อยกรอบน้องเป๊ก
098 656
รับตัง
9787
กับพ่อเฟื่องนะครับ
9787 เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคากับเราลองเบิ่งนะครับ
คือ ด้านหน้ากองด้วยกันนะด้านหน้ากองด้วยกัน
เอาโชคๆกันมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวหมวกจำเจ้าบ่ได้เนาะ ถ้าเจ้าใส่หมวกผมจะจำเจ้าได้เลย เอาแม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกสาวนะครับ ป๊าดแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140ครับ
ลูกตัวแรกลูกตัวสองลูกตัวสามลูกตัวสองแม่ท้องอีกไป แม่บ่ทันได้ท้อง แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับ แม่ลูกเปิดราคาไว้65,000 บาท 65,000 บาทเพิ่นป๊าดแต่ว่าอ่างใหญ่ อ่างใหญ่คัก 65,000 บาทแม่ลูกลูกแม่
ขาย65,000
เจ้าได้มายักตัวนี่ ติแม่นี่เท่าไหร่65,000อันแม่ลูกลูกเถิกนี่ได้ครับบัดนี้ แม่ลูกลูกเถิกลูกเถิกลูกไผครับนี่ ลูกสร้างอุดรลูกตัวผู้ลูกสร้างอุดร แม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ แม่สูง136 37แล้วควายลูกแรกเด้เนาะคือลูกสอง ลูกตัวที่สองในท้องครับควายลูกแรกลูกตัวผู้ลูกช้างดอนแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกเปิดราคาไว้60,000นะครับ มีแต่โคมงามๆครับผู้ใดสนใจเอาขอเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
082ครับ
082
105
105
1028ครับ
1028เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาตามเบอร์โทรเล่าลองเบิ่งจักสิยังบ่ยังพอเบี้ยนนับเงินไว้ให้หรอย่านบ่ได้ซื้อครับ ซื้อโลดค่าโทรมาหาเราบ่ได้โทรหาพ่อเบี้ยนโลด เอาโชคๆกันหมานเด้อครับเด้อได้ซื้อได้ขายกันครับครับสาวแม่สาวสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกนี่
โอ้แม่ลูกลูกแม่ติ
ลูกแม่มันดอก
แม่สูง130เท่าไหร่
31 32นี่ละ
แม่สูง133บวกลบอยู่ดอกครับควายลูกแรกนะครับลูกตัวแม่ย่างดี ลูกตัวเมียอย่างดีเพิ่นน่ะเราว่า นะครับ โอ้ลูก
37,000 37,000
แม่ลูก37,000
ครับ ต่อรองได้
บักเถิกใหญ่นี่ก็แม่นติ37,000เอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
หอยออฟครับ
ฮะ
หอยออฟ
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรมันครับ
เอาเบอร์โทร
เบอร์โทรมันนี่บ่มี
เอาเบอร์โทรมา
ไปแม่เบอร์โทร
แม่ลูก37,000ลูกแม่ยังดีควายลูกแรก
โทรหาเมียมัน
37,000เอาขอเบอร์โทรนะห้อยออฟมา
เบอร์โทรหาเมียมันมีเบอร์โทรหาอันนี้บ่มี
เบอร์โทรเจ้ามา
ว่าพยายามเบอร์โทรของไว้
มาเบอร์โทร
บอกคนไป
มามา
คำพอจะปั่นละ บ่มีเบอร์โทร
บ่มีเบอร์โทร ห่วย บ่มีเบอร์โทรพะนะครับเอา บ่มีเบอร์โทรย่างตัวลองมึงครับ แม่ลูก37,000พะนะครับเราว่านี่ แม่ลูกลูกผู้ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
บอลอลิงบอลอลิง3905
แม่สูง138ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ย่างดี ลูกตัวผู้
พี่น้องด้านในได้ออกครับบอลอลิง
นะครับ หน้าเขากว้างดีควายลูกใดนอติดแม่เนี่ยครับ ควายลูกสามติดแม่เจ้าได้มาสองคมนี่ติ แม่ลูกจักบาทครับนี่
แม่ลูก45ห้อง
แม่ลูกห้องหมื่นห้อง45,000 บาทต่อรองได้นะครับ ลูกตัวผู้ย่างดีนะครับลูกตัวผู้นะครับ ควายลูกสองลูกสามติดแม่นี่นะลูกตัวผู้เขาจานพันอยู่นี่ เอาขอเบอร์โทรนะครับ 093 454 1974เอาแม่ลูกผู้เท่าไหร่วะครับ
45,000
45,000 บาทต่อรองราคาตามเบอร์โทรเราให้ไว้เด้อครับเด้อ เบิ่งดูลูกเพิ่นเป็นสั่งโอ้อ่องพ่อเหย้าลาดฟาดเลยลูกไส้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดบ่ลูกเพิ่น ลูกเก่าเจริญเพิ่นนะครับแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดเราห้อง40,000กว่าบาทนะครับสนใจโทรต่อรองราคาตามเบอร์โทรเราไว้นะครับเด้อ ลูกถือคือลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกแม่ย่างดีอยู่ต้นฟาดแม่มันคือขออนุญาตเด้อไปลูกลูกเออเนาะ ออกทีวีนำเพิ่นแม่ลูกลูกแม่ แม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ135บวกเนาะ
ใน มีบ่ครับ
135บวกควายลูกใดเนาะพ่อ
ในมีบ่ครับ NS ครับ
ควายลูกสามที่ติดแม่
เหลือของพี่น้องอีก3ตัวนะครับ
ควายลูกสามลูกสี่ติดแม่นี่นะครับ แม่ใหญ่อ่างๆดีๆแม่ใหญ่อ่างอ่างลางเลยนะครับ
NS NS นะครับ
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึ่งแม่ลูกเท่าไหร่เนาะครับ
ยังดันได้ยังมีก็รบกวนนะครับรับส่งนะครับ
แม่ลูกว่า 22มันน่ะต่อรองลงได้เนาะพอเนาะ
อีก3 ตัวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวประทันมูนะครับ
22,000 บาทนะครับตัวผู้น้อยเด้ครับนี่
มองเดียวเลย10
มองเสียวตัวผู้นี่11,000พะนะเราว่า เอาบัดนี้สนใจค่าเพิ่นสนใจขอเบอร์โทรได้พอ
096
096
671
671
7099
7099เอาผู้ใดสนใจแม่ลูก22ลูกแม่ย่างดีเนาะ ลูกแม่ย่างดี22ต่อรองได้พะนะเราว่าสนใจโทรสอบถามตามเบอร์โทรเราให้ไว้เด้อครับเด้อ เอาลองโทรสอบถามกับเพิ่นลองมึง มาพ่อแม่ลูกจ้อยๆครับแม่สูงว่ามัน140พุ่นแล้วครับ แม่สงสัยสิท้องกันบ่ครับนี่
แม่นครับ
ครับ ลูกเพิ่นสายเตี้ยสายแค่ก็ได้เท่านี้ ครับ แม่ลูกสายแม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
22,000ครับ
แม่ลูกเปิดราคาไป22,000 บาทแม่อยากหางสั่นน้อยนึง แม่อยากหางสั่นน้อยนึง
ของน้ำบักจับ
หางน้ำหางของน้ำมาจัก นะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสาวติดนะครับ สอดเข้าเลยเพิ่นนะครับ ควายสีลูกสี่ตัวนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ลูกหาทีนี้ทองแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ก็
22,000
22,000เอาขอเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
088
088
5111
5111
225ครับ
225เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเราเบิ่งเด้อครับเด้อ เอาโชคๆมันๆเด้อครับเด้อ
ครับ
เอาครับผมต่อรองสอบถามเบิ่งแม่ลูกราคา20,000กว่าบาทนะครับ ต่อได้อีกพะนะเราว่า เป็นเราไปเลี้ยงลูกแม่ในท้องก็มีแต่ว่ายังบ่ตรวจท้องนะครับเราว่า
แม่สูงท่วมหัวก่อนน่ะ
แม่สูงท่วมหัวนะครับ แม่สาวน้อยลูกตัวใดเนาะครับนี่
เพชรลำโขง
แม่สาวน้อยลูกเพชรลำโขง
สิเข้าปี
ที่เขาปีแล้วเนาะสูงเท่าไหร่เนาะครับพี่ สูงประมาณ120บวกอยู่ดอกเนาะ สูง120กว่าอยู่ดอกเนาะ120กว่าลูกสาวเพชรลำโขงทีครับ
แม่นสูง144
ลูกสาวเพชรลำโขง ใบหลอดเอกสารการเกิดมีบ่พี่ เพชรลำโขงใบหลอดเอกสารการเกิดเมื่อมีเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้29
เปิดไว้29,000 บาท 29,000 บาทต่อรองได้นะครับลูกสาวเพชรลำโขงใส่ตัวใดอีกครับพี่บัน นี่ดิตัวหนึ่ง
แม่นตัวเดียวตัวนี้
ตัวนี้แม่สาว
27
27,000แม่สาวฟันน้ำนมเฮือน 27,000 บาทนะครับ เป็นลูกพ่อพันธุ์อยู่คอกเรานะครับ
ห้องกินโต
อ๋ออันนี้เป็นหลานท่องตีนโต
ร้านห้องกินโต
ตัวนี้เป็นหลานท่องตีนโตนะครับ ควายแม่สาวก็สิปีน้อยๆนี่แหละครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้27
27เพิ่นนะครับเราว่าเอา สนใจเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยเอาขอเบอร์โทรนะครับพี่
89
089
841
841
4050
4050เอาผู้ใดสนใจแม่สาวน้อย2ตัวจังโทรสอบถามกับพี่เราลองเบิ่งครับเอาโชคๆกันมานะพี่เด้อครับผม แม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับ
สามรถวะ
โอ้เพิ่นฉีดสีแล้วตัวเถิก ไอ้ตัวแม่นี่แม่เพิ่นก็สูง130 30บวกอยู่เด้เนาะ35 35บวกลบอยู่ ควายสิลูกสอง ลูกสองลูกสามติดแม่นี่นะครับลูกตัวแม่นะครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย33พะนะแม่ลูกเปิดราคาไว้33,000 บาท แม่ลูกเปิดราคาไว้33,000 บาทลูกตัวแม่ย่างดีนะครับ ลูกตัวแม่ย่างดี33,000 บาทแม่สูง135บวกลบอยู่นะครับควายลูกสามหรือว่าลูกสองติดแม่นี่ แม่ลูก33เนาะครับเนาะ ต่อรองราคาได้เอาแม่ท้องอีกไปนี่ แม่ท้องอีกแล้วฮะ พี่เปิดไว้33,000เอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้คือพ่อฟัง084
7433
7433 601เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามแม่ลูกลูกแม่ในท้องแม่ได้4 เดือนแล้ว เอาโชคๆมันหมาเด้อครับเด้อ แม่ลูกลูกผู้ แม่สูงเท่าใดล่ะครับนี่ อ๋อแม่สูง145ลูกใดติดแม่นอนนี่ ลูกตัวผู้2 เดือนลูกตัวที่3ที่4ครับนี่ ลูกตัวที่4ติดแม่ แม่สูง140เท่าใดก็45พะนะครับลูกตัว4ติดแม่ เป็นดอกโค้งใหญ่พี่น้องเอ้ย ลูกตัวผู้เอาไปทับพ่อดีๆเอาบัดนี้ หางบ่เป็นหยังดอกเนาะพ่อเนาะ
หางสั้นแต่ว่ามันสิโป่งอยู่
หางสั้นแต่ว่าสิโป่งอยู่พะนะอีพ่อเราว่า ทางเขากว้างดียาว พุ่น กล้วยอ้วนมาบ่ธรรมดาลูกตัวผู้ลูกตัวที่4แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
45,000ครับ
45,000 บาทแม่ลูก 45,000 บาทเขาแดงโอเข้าแดงใจว่าย่างดีลูกตัวผู้ป้าดสูง145สัวอ้วนมากเนี่ยโอ้เป็นตะนายครับ เปิดราคาไป45,000 บาทเนาะเอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เสียต้าบอกคนเนี้ยเบอร์โทร
065 985 7836พะนะเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาตามเบอร์โทรเราให้ไว้ เรารับประกันตำหนิตีโค่นหยังไว้นะครับ 45,000 บาท ต่อรองราคาลองเบิ่งกับเราได้ครับเด้อ มาเบิ่งแม่สาวน้อยนะครับแม่สาวน้อย8 เดือนกว่าลูกช้างอุดร ลูกช้างอุดรสูง126บวก สูง126บวกนะครับใบหลอดเอกสารครบนะครับลูกช้างอุดร วัย8 เดือนกว่านะครับ สูง126บวกลูกช้างอุดร รับประกันตำหนิตีโค่นนะครับเปิดไว้30,000 บาทนะครับ เปิดไว้30,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับราคาต่อรองได้ ลูกสาวช้างอุดร ลูกสาวช้างอุดรเบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่นลงมือนะครับ เอามาเบิ่งแม่ ดอนนะครับ แม่ดอน ลูกแรกนะครับลูกแรกท้องแล้วครับ ท้องแล้วสูงประมาณ120กว่านี่แหละครับท้องแล้วนะครับ เปิดราคาไว้ 16,000 บาทนะเปิดราคาไว้ 16,000 บาทท้องแล้วนะครับ สนใจก็โทร 0897151744 นะครับควายสองตัวนี้เด้อครับโทรสอบถามต่อรองราคาลองเบิ่งนะครับเอา นะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศตลาดศรีธาตุพ่อสายมากก็สิ เปลี่ยนหมดแล้วครับควายขึ้นรถหมดแล้ว เวียดนามเอาขึ้นรถหมดแล้วเหลือแต่โตที่ ยังบ่ขึ้นรถอาจจะเป็นควายงามหรือว่าอาจสิราคาหลายนะครับหรือว่าไซที่เวียดนามเอาไปบ่แม่นไซที่เพิ่นซื้อนะครับ สำหรับตลาดศรีธาตุมื้อนี้คือขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยครับเด้อ นะครับไปตลาดใดบ่ถือก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ เข้าไปเบิ่งก็เปิดกดคำว่าฟาร์มมงคลชัยได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยนะเพราะว่าผมสิไปนำตลาดนัด เอาควายไปขายนำเราก็ถ่าย YouTube มาให้พี่น้องรู้ราคาควาย อยู่นำตลาด นำนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำๆรวยๆนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ